ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony นะคะ ในอีเวนต์ความฝันโพนี่หุ่นยนต์ของ Applejack นะคะ ในวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของอีเวนต์แล้ว ถ้าเกิดว่าใครเล่นยังไม่ผ่านนะคะ สามารถที่จะขยายเวลาได้นะคะ โดยใช้ผึกความภักดี ไม่ใช่ ผึกความซื่อสัตย์ของ Applejack นะคะ 300 ผึก แล้วก็เพชรอีก 250 เม็ดนะคะ ในการต่อเวลา แต่เราคงไม่ต่อนะคะ เพราะว่าได้รางวัลขั้นที่ 7 เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นหีบสมบัติสะสมเหรียญวิเศษต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 2 นาทีกว่าๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไต่ rank community ดีกว่า ไม่แน่ใจว่าเรายังติด top 100อยู่ไหม แต่ขออนุญาตไต่ rank ก่อนนะคะ เพราะว่าอันดับเรามันแบบว่าจะตกอยู่แล้ว ล่าสุดเห็นอยู่ 90 กว่าๆนะคะ เดี๋ยวลองไต่ rank ดูก่อน อาจจะขึ้นมาทันเวลา หวังว่าจะทันนะคะ เหลืออีก 2 นาที โอ้ย ทำไมเราไม่ได้มาเข้าเกมให้เร็วกว่านี้นะเนี่ย เรากลัวหลุดจังเลยอะ ถ้าหลุดไปเราก็ขยายเวลาไม่ได้อยู่ดีนะ เพราะว่ามันขยายแต่เนื้อเรื่อง อันดับ community มันไม่ได้ขยายเวลาด้วยนะคะ ตายแล้วยังอยู่ top 100อยู่ทุกคน หวังว่าจะทันนะ เสร็จไปแล้ว1ตัว อุ้ยทุกคนอยู่อันดับ 95 ขอแกนนี่สมิธอีกคน หวังว่าจะช่วยให้ติด top 90 ได้ อุ้ยกลัวไม่ทันจัง ตื่นเต้นมาก ไม่เคยทำอะไรที่เสี่ยงขนาดนี้มาก่อนนะคะ อุ้ยเหลือเวลาอีกแค่นาทีเดียวแล้วนะคะ 58 วินับถอยหลัง หวังว่าจะทันนะ อุ้ยตื่นเต้นจัง 30 วิสุดท้าย อันดับขึ้นไหม เฮ้ย ขึ้นมา 91 ถ้าเรากดอีกไม่น่าทันนะ เราว่า 91 นะคะ อุ้ยลุ้นกัน 19 แล้ว 18 17 เดี๋ยวพอ 10 วิสุดท้ายจะกดดูอีกครั้งหนึ่ง 2 10 ปึ๊บ 91 อยู่ 91 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลา โอ้ย กลับไม่ได้รางวัล community โคตรเสี่ยงอะ ไหนดูดิเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ มันจะบอกไหม ได้เพชรอีก 20 เม็ดนะคะ แล้วก็ไม่ได้ต่อเวลาเพิ่มนะคะ อีก 2 ชั่วโมงก็เดี๋ยวมาดูผลสรุปกัน แต่ว่า นี่ได้โพนี่เจ้าชายฟักทองมาแล้วนะคะ แล้วก็มีแฟ้มผู้ซื่อตรงด้วย เพิ่งได้มาตอนเช้า เดี๋ยวเรามาต้อนรับโพนี่ต่างๆกัน แต่ว่าวันนี้นะคะ มีโพนี่มาโรงแรมนะคะ ชื่อว่าคุณครูพี่เลี้ยง ก็ตอนแรกมาเลยแบบยังไม่ได้ให้ผึกหัวล้อหรือเหรียญหรืออะไรไป จะมาด้วยราคาเพชร 700 เม็ดนะคะ ถ้าใครอยากจะซื้อน้องนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราให้ผึกความซื่อสัตย์แล้วก็ผึกเสียงหัวเราะกับเหรียญไป 60,000 เหรียญใช่ไหม มันก็จะเหลือซื้อด้วยเพชร 350 แล้วก็นำมาด้วยม้วนคัมภีร์เนี่ย เราส่ง ตัวละครไปทำ quest นะคะ เดี๋ยวไปกดรับก่อน เดี๋ยวรอรับแป๊บหนึ่ง เราจะได้มาทั้งหมดกี่อันนะคะ ม้วนคัมภีร์ ได้มาอันเดียวเอง ขาดอีก 17 โอเค ตัวนี้เหลืออีก 18 นาทีนะคะ แล้วทีนี้ก็เราบอกว่าตอนที่อีเวนต์มาวันแรกๆเราจะซื้อ คอลเลกชัน นี้ใช่ไหม แต่เราคงไม่ซื้อ เพราะว่าเงินไม่พอ แล้วทีนี้ ที่อัปเดตใหม่มา ทุกคนก็จะเห็นว่าจะมีฮิปโปกิฟใช่ไหมมาเป็นเซตตัวละครเมนซิก ฮิปโปกิฟแล้วก็โพนี่ตัวฮิปโปกิฟที่ตอนอยู่ในน้ำที่ไม่มีหางเป็นปลานะคะ เราก็จะเก็บเงินไว้ซื้อเซตพวกนั้นดีกว่า ตัวโพนี่ที่เป็นหุ่นยนต์เราก็คงไม่ได้ซื้อ เราซื้อแค่เซเลสเทียไปตัวเดียวก็พอ เพราะว่าบ้านของตัวละครพวกเมซิกหุ่นยนต์นะคะ ก็อยู่บ้านหลังนี้กันหมด เราก็เลยไม่เป็นไรหรอกได้บ้านแล้ว เจ้าหญิงเซเลสเทียก็สวยด้วย ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวอีเวนต์นี้มารอบหน้าค่อยทยอยซื้อเอานะคะ แต่ว่า วันนี้ขอผ่านไปก่อน คงไม่ได้ซื้อตัวละครไหนเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาพาโพนี่เจ้าชายฟักทองมาลงบ้านกันดีกว่า มาดูซิอยู่บ้านหลังไหน โห คิดว่าจะได้บ้านหลังใหม่นะ ไม่ได้เฉยเลย อยู่ปราสาทหลังนี้นี่เองนะคะ โพนี่เจ้าชายฟักทอง แล้วเราจะมาอ่านดูว่าเขาเป็นใครนะคะ โพนี่เจ้าชายฟักทองเป็น เอิร์ธโพนี่ธรรมดานะคะ ไหนมาดูซิ มาจากเมืองไนท์แมร์อันไกลห่าง หรืออย่างน้อยเขาก็อ้างอย่างนั้นในเพลงเพลงหนึ่งที่แต่งน่ะ อ๋อ น่าจะร้องเพลง เป็นโพนี่ตัวหนึ่งแล้วกัน น่าจะไม่ใช่ราชวงศ์นะคะ ถ้าเป็นราชวงศ์ก็คงจะ เป็นตัวที่มีเขาไหม เป็นยูนิคอร์นหน่อยเนาะ แล้วก็โพนี่ที่เป็นรางวัลนะคะ ประจำเดือนนี้เป็น นี่น้องชื่ออะไรไม่รู้นางแบบรันเวย์หรือเปล่า ไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าเรามีแล้วนะคะ แล้วก็รางวัล Royal Club เราเอาฮิปโปกิฟสีไลแลกไปนะคะ ของเดือนหน้าเราคงจะเลือกเป็นชูชัยนะคะ เพราะว่าน้องน่ารักดีไหมก็ชาวทีมบัคทูผู้เป็นมิตรนี่แหละเลือกยากมาก เดี๋ยวรอดูก่อน โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาพาโพนี่ตัวอื่นลงบ้านกันดีกว่าเนาะ แฟมผู้ซื่อสัตย์ไปอยู่กับฟิล์มนะคะ แฟมผู้ซื่อสัตย์ ไหนบ้านหลังไหน อยู่บ้านหลังนี้ ได้มาอยู่กับพี่ชายหรือน้องชายเอ่ย นี่ไง บ้าน ปราสาทแฝดนะคะ ฟิล์มผู้ซื่อตรงโพนี่ต้นแบบเรื่องความเป็นธรรมตัวนี้กับฝาแฝดของเขา จะไม่มีวันปล่อยให้เงินตรามาทำให้ระบบความยุติธรรมของเอเควสเทียโลกกระจกต้องด่างพร้อยเด็ดขาด ฟิล์มนะคะ อันนี้ฟิล์ม อยู่ในคอลเลกชันอะไรเอ่ย เงาสะท้อนที่ดีนะคะ อ๋อ เป็นอยู่ในโลกกระจกนั่นเอง อันนี้แฟมผู้ซื่อตรง แสงนำทางแห่งความยุติธรรมตัวนี้กับฝาแฝดของเขาเป็นแกนหลักในการร่างประมวลกฎหมาย และจริยธรรมฉบับล่าสุดของเอเควสเทียโลกกระจก ก็คือฟิล์มกับแฟมเป็นตัวดีในโลกกระจกนั่นเอง แล้วต่อไปโพนี่ตัวต่อไปฮิปโปกิฟสีไลแลกนะคะ มาดูบ้านของเขากัน <gasps> บ้านสวยมาก ฉันเพิ่งเห็นบ้านเขา โอ้ my god เพิ่งได้บ้านใหม่ เราก็จะทำอะไร เราก็มาสร้างบ้านใหม่ให้เขาดีกว่านะคะ ฮิปโปกิฟสีไลแลก บ้านพื้นที่น่าจะ4x4เนาะ อ่ะ สร้าง โอเค เสร็จแล้วก็เอามา โอ้ย บ้านสวย บ้านซีเควสเทียนะคะ โอ้โห ถ้าบอกว่าเป็นบ้านซีเควสเทียแบบนี้ เราว่าตัวละครที่ มีชื่อว่าซีเควสเทียก็ต้องอยู่ในบ้านแบบนี้แน่เลย ซึ่งเป็นตัวอีเวนต์แน่นอน นะ ต่อไปตัวต่อไปแกฟเฟอร์นะคะ แกฟเฟอร์ นี่ อันนี้ได้มาจากการเปิดหีบนะคะ quest กลุ่ม ได้แกฟเฟอร์มา อยู่บ้านหลังนี้ บ้านที่มีพื้นที่ 5x5 ใช่ไหม สถาบันแคนเทอร์ลอตนะคะ แกฟเฟอร์ ต่อไปเป็นโพนี่ชาวแก๊งกลัดดอกไม้ ไหนบ้านของเขาจะอยู่บ้านหลังไหน โอ้ อยู่บ้านนี้เหรอ เดี๋ยวจะพาโพนี่ลงเมืองให้หมดเลยนะคะ ในเมืองอื่นๆ รวมถึงได้แอปเปิลแล้วก็แคนเทอลอตด้วย นี่อยู่ที่ห้องพักสังสรรค์นะคะ ห้องนี้เริ่มแน่นแล้วนะ มีตัวละครตั้ง7ตัว โพนี่ชาวแก๊งกลัดดอกไม้เขาเป็นใครเนี่ย ผู้นำหนึ่งในครอบครัวตัวบินทั้ง5ในตำนาน นักเลงคนนี้นำทรัพย์สินที่ได้มาอย่างผิดกฎหมายไปสร้างรีสอร์ทลาสเพกาซัส โอ้โห มีความมาเฟียมาก ต่อไปเป็นตัวละครที่อยู่ในไร่แอปเปิลหวาน เดี๋ยวเราพาไปลงบ้านกัน ทุกคนเราจะให้ดูไร่แอปเปิลหวานเรานะคะ เผื่อที่ใครไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราหรือยังไม่เห็น นี่เราซื้อทีมนะคะ ราคา 399 บาท ได้ทีมหิมะในไร่แอปเปิลนะคะ เข้ากับช่วงนี้เลยเทศกาลคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ได้ถนนด้วยที่เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะ ขอเก็บเหรียญก่อน นี่ให้ดูถนนใกล้ๆนะคะ เป็นแบบนี้ นี่ ต้นแอปเปิลก็ประดับไฟด้วยนะทุกคน ต้นแอปเปิลประดับไฟเด้อ นี่ ทุกสีนะคะ ต้นแอปเปิล รวมถึงต้นแอปเปิลที่เป็น ต้นแอปเปิลนี้ด้วยไหม เนี่ย เดี๋ยวลองวางดูดีกว่า อุ้ย จิ้มสไปซ์ พวกหิน นี่พวกหินก็มีอันนี้ด้วยนะ ตกแต่งไฟนะคะ พวกสิ่งกีดขวางเขาเรียกอะไร ที่เป็นตอไม้ ใช่ เป็นตอไม้ มีตรงไหนอีกอะ ตอไม้อะ เราก็ยังไม่ได้ดูนี่ จะมีแบบของตกแต่ง แต่ว่า เราไม่มีหินใหญ่หรอ นี่ไงหินใหญ่หน่อยนะคะ ต้นไม้ที่ตายแล้วก็มีไฟเหมือนกันนะคะ นี่ตรงหินก็จะมีของขวัญคริสต์มาสด้วย แล้วก็ตรงไหนอีก เราไม่มีหินใหญ่หรอ ในไร่แอปเปิลน่ะ โอ้ เราไม่มีหินใหญ่เลย เราหาไม่เจอ นี่ไงหินใหญ่ นี่หินใหญ่นะคะ มีของขวัญมาวางเต็มเลย น่ารักมาก ทีมนี้ ต่อไปเราจะมาให้ดูต้นไม้ก่อน ต้นไม้ ฟางเป็นไหมฟาง ฟางไม่ได้ประดับอะไร เดี๋ยวหาต้นไม้แป๊บหนึ่งนะคะ ต้นไม้ เราซื้อในร้านค้าง่ายกว่าไหม นี่ อันนี้มีไหม อันนี้ไม่มีนะคะ ตัวที่ใช้เพชรไม่มี พุ่มไม้ก็ไม่น่ามีหรอก ต้นไม้อาบแดดนี่ ต้นไม้อาบแดดมีไฟนะคะ ต้นไม้อาบแดดมีไฟ ต้นแอปเปิลแดงก็อย่างที่เห็นกันนะคะ มีไฟแบบนี้ แล้วก็ ต้นแอปเปิลใหญ่ นี่ต้นแอปเปิลใหญ่ก็มีไฟแบบนี้นะคะ ไล่แอปเปิลเล็ก อันนี้ไล่แอปเปิลเล็กนะคะ ใช้เพชร5เม็ด แต่เรายังไม่อยากใช้อ่ะ เราให้ดูแค่นี้ได้ไหม อันนี้ไล่แอปเปิลนะ นี่มีของขวัญมีต้นแอปเปิลแล้วก็ดับไฟแบบนี้นะคะ เราไม่อยากเสียเพชร ขอโทษทีนะคะ เพราะว่าเราจะเก็บเพชรให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะนำไปใช้ในอีเวนต์ถัดไปนะ หมดแล้วต้นไม้ ต้นไม้ก็คือจะประดับแอปเปิลประดับไฟแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะ โอเค ต่อไปมาพาตัวละครลงบ้านกัน Junior Deputy น่าจะอยู่กับนายอำเภอ บ้านอยู่ไหนเอ่ย Junior Deputy ของเรา นั่งบอลลูนมาไกลเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่บ้านหลังนี้ ต่อไปเป็นเดซี่โจ เดซี่โจมาแล้วบอลลูนใหญ่จัง เออบอลลูนใหญ่นะเนี่ยเดซี่โจ เป็นวัวนะคะ นั่งบอลลูนมา ไหนน้องทำหน้ายังไง ตัวนี้จะไม่แลบลิ้น เดซี่โจนะคะ วัวผู้ยิ้มแย้มตัวนี้อาศัยอยู่ที่ไร่แอปเปิลหวานอาหารโปรดของเธอคือหญ้าเขียวเขียว เดซี่โจอยู่บ้านกับนี่อีกคนนึงตัวที่แลบลิ้นนะคะ ชื่อมูเรียล่านะ ตัวนี้จะแลบลิ้นคนละสีกับเดซี่โจด้วยนะ ใช่ไหมในตัวนี้จะมีผมสีออกน้ำตาลเข้ม แต่โมเรล่า เอ้ย มาเรล่า มูเรล่า จะผมสีน้ำตาลอ่อนนะคะ นี่ มูเรล่าอยู่ตรงนี้ โอ้ เรามีวัวที่เป็นตัวละคร 2ตัวละ เดซี่โจ อยู่นี่ หากจะเดินมาเจอกันไหม คงไม่ ก็คงจะเป็นตัวคนละแบบกับพวกวัวที่อยู่ในไร่นะ นี่ วัวแบบนี้เราจะจิ้มดูไม่ได้ เราต้องเลื่อนหาดูเองนะคะ เดี๋ยวสักวันเราจะขังไว้ โอเค ตัวต่อไป Apple Kiss นะคะ โอ้ย ในบ้านใหม่อีกแล้วเหรอ เรายังไม่เคยวางเลยก็เลยไม่รู้ นี่ บ้านเหมือนพวกโรดิโอเลยอะ โอ้ ฟาร์มโรดิโอนะคะ ใช้เวลาสร้าง 19 ชั่วโมง เราไม่ได้เจ้าสาวนะ เราเจาะลูกโป่งไม่ได้ โคตรเสียดายเลย ต่อไปเป็นตัวละครที่แคนเทลอตนะคะ มีตัวเดียว ทัฟฟี่ ทอฟฟี่ ทัฟเฟิลนะคะ เมืองอื่นก็หมดละ เดี๋ยวไปแคนเทลอตกัน เอาตัวสุดท้ายมาลงบ้านก่อน ไป ไหนเอ่ยบอลลูน โอ้น้องอยู่บ้านหลังนี้นะคะ ชึบต้อนรับ อยู่ที่เกสต์เฮาส์นะคิมนะคะ น้องเป็นใคร นักอบขนมผู้อ่อนหวานและมากพรสวรรค์ที่หวังว่าสักวันจะได้เปิดร้านอาหารที่ทุกคนรักในดอสซิตี้ขึ้นอีกครั้งนะคะ นี่ทรงผมสุดเท่ ตอนนี้เราก็มีตัวละครทั้งหมดนะคะ 892 ตัว คอลเลกชันมี 58 คอลเลกชันมีชุด 122 ชุด แล้วก็มีร้านค้า 199 ร้าน quest เป้าหมายวันนี้ก็ทำครบ 120 แต้มละ แต่ว่าเรายังไม่ทำต่อ เพราะว่าขี้เกียจทำนะคะ แล้วก็มี quest เป้าหมายที่มีมาแบบว่าเป็นรางวัลเวลาจำกัดนะคะ เป็นโพนี่คุณหมอนะคะ ให้เวลาทำประมาณ 5 วันนะคะ วันนี้เราก็ผ่านไปแล้วได้ไปแล้ว1,000 แต้ม ก็ไม่น่าเก็บยาก วันพรุ่งนี้ก็เก็บอีกสัก1,000 แต้มก็พอเนาะ สัก 3 วันก็คงได้โพนี่คุณหมอ cutie mark เป็นรูปหมีด้วยน่ารักมาก เราก็จะได้โพนี่คุณหมอกับโพนี่ที่อยู่โรงแรมไปแบบฟรีๆนะคะ โอเค ทุกคนก็อย่าลืมเล่นนะคะ อย่าลืมทำ quest เป้าหมาย แล้วก็อย่าลืมมาหาม้วนคัมภีร์นะคะ เพื่อที่จะรับคุณครูพี่เลี้ยงด้วย โอเค งั้นคลิปวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่อีเวนต์หน้านะคะ ต้องเป็นอีเวนต์ที่น่าสนุกมากเลย แล้วก็มีของเยอะด้วย ไว้เจอกันนะคะ ขอบคุณที่มารับชมกัน บ๊ายบาย